06
โก
3 ที
โอ้โกก็จะมี06 06เนี่ยถ้าเป็นบล็อกแรกเลยก็ผลิตจากโรงกษาป
อ่า
ถ้าเป็นงานโรงกษาปอ่ะเล็กใหญ่อ่ะจะเป็นบล็อกแรก
อืม
แล้วก็จะมามี09 จะมามี11
อืม อ่า อืม
นะครับแต่09กับ11เนี่ยไม่มีเหรียญเล็ก
อืม
มีแต่เหรียญใหญ่
อืม
ถ้า06เนี่ยจะมีเล็กกลางใหญ่เลย
อ่า มีกลางด้วย
กลางก็นี่ไง
อ๋อ
แต่ไม่ได้นั่งเต็มองค์
อืมอืมเออรู้
นี่นะครับก็จะมีเล็กกับใหญ่
อืม
นะแต่0911ก็จะมีใหญ่อย่างเดียว
อืม
แล้วก็จะมามี มูลนิธิ
อืม
ก็คือสร้างย้อน
อืม
ไม่ได้ใช้โรงกษาปผลิตละ
อืม อืม
ใช้โรงงานปกติผลิตก็จะไม่ใช่งานบล็อกกษาป
อืม ดูเหรียญพวกนี้
ขอบคุณ คำตอบชอบคำถาม
วันนี้เคลียร์งานเสร็จไวครับพี่โอคุณบิณฑวุฒิ
ขอบคุณครับ
บอกกระสาบหลวงปู่โต๊ะอ้อเงินกระถินต้นอีกหลายหลวงพ่อใช้ลักษณะดูแทบจะเหมือนกันพี่ต่อวิโรจน์
เห็นไหม
อาสนะลอยนิยม
นี่ฟอนต์ตัวหนังสือเขาเนี่ยเห็นป่ะ มันจะไม่ใช่งานแกะสด
เป็นเหลี่ยมๆเลย
เอามาหมดเลยลูกมาเนี่ยเห็นไหม คุณดูดิฟอนต์ตัวหนังสือเขาเนี่ยมันจะ
เหมือนกันหมดเลย
คือเห็นให้ชิน
แล้วบล็อกนิยมเป็น06ใช่ไหมครับใช่ครับพี่
ใช่ครับก็ต้องเป็นตรงปี
06 ยัง แยกบล็อกเต็มกับบล็อกไม่เต็มอีก
แตะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
เอ้ยบูเลงน้อง
คือจริงๆอ่ะมีมากกว่านี้แน่นอน
ใช่
แต่ต่อให้เราไม่เคยเห็นเลยแบบนี้เราก็ไม่เคยเห็นแต่เรารู้ได้ไงว่าแท้ใช่ไหมครับพี่โอคุณเพราะเราส่องไปในเนื้อพระเนี่ย
อืม อืม
เรารู้ได้ว่าเนื้อแบบนี้มันเป็นเนื้อ นะพระกรุที่เกิน 400-500 ปีขึ้นไป
อืม
ดังนั้นเนี่ย นะเราไม่ได้จำตำหนิ
อืม ใช่
เพราะอย่างเงี้ยก็เพิ่งออกมาให้เราเห็นกันองค์แรกๆแต่เรารู้ว่าแท้เพราะความเก่า
ทำไมเขาเรียกพระเนื้อนิ่ม ทำไมบางคนเขาเรียกพระเนื้อนิ่ม
แล้วคนเรียกทำไมเขาเรียกเนื้อนิ่มเราจะรู้ไหมล่ะ
มันก็งงเหมือนกัน
นะสำหรับผมอะเก่าคือแท้แค่นั้นเองง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ
แบบนี้ไม่ต่ำกว่า500-600 ปีแน่นอนครับ
ถูกแล้วพระกุเนี่ย นะ ทำเก๊ไม่เหมือน ทำความเก่า ให้ ทำ10 ปีจะให้เก่าเท่า100 ปีมันเป็นไปไม่ได้
ใครมีก็ห่วงครับรุ่นนี้ไม่ค่อยขายกัน แบบนี้แท้ตาเปล่าครับพี่เซนไซย่า
อ่ะขอบคุณครับ
บัตรเมืองกาญ
ดังนั้นนะผมเน้นว่าเพื่อนๆเข้ามาเนี่ย
อืม
ให้กล้าจำ
อืม
สาเหตุที่เราดูพระไม่เป็นอ่ะเพราะเราไม่กล้าจำเลยว่าองค์นั้นแท้จริงไหม
ใช่
ถ้าแท้แล้วกล้าจำแคปหน้าจอไว้เราก็จะดูพระได้
ผมแคปทุกวันครับได้ประโยชน์ทุกวันยอดขุนพลพี่นายสิทธิชัยบุญเลิศ
อ่ะขอบพระคุณมากๆครับ
โอ้โหเนื้อแน่นมากครับชอบศิลปะพี่โอคุณโอ้โหพี่ เพิ่งเคยเห็นองค์แรกครับสี่พระองค์
อันนี้เป็นพิมพ์ขุนแผน
เนื้อดินละเอียดมาก โอ้โห
แกะออกจากกรอบได้ไหมลูกกรอบก็ไม่ได้เข้ากับท่านก็ส่องดูกันเอา
อยากดูเนื้อ
นะครับแล้วก็ มีคนพูดถึงหน้าเสืออ่ะโอเค
ใช่นะเสือพอน้อย
มีคนพูดถึงพระอุตมะอ่ะโอเค นะครับ นี่เห็นไหมพระปู่ดี จะสภาพไหน
โอ้โห
ขอให้มีแท้
อืม
จะสภาพไหนก็แล้วแต่ขอให้มีแท้
ปูดีปูดี
คือซึ่งพระแท้เนี่ยถ้าเป็นพระยอดนิยมอ่ะ เขามีคุณค่ามีมูลค่าทุกสภาพ สวยก็แพง ไม่สวยก็ถูกแต่สำหรับ นักเล่นพระเนี่ยขอให้คุณมีแท้ เขาให้ คุณค่าหรือให้เครดิตคนแขวนพระแท้คนมีพระแท้
ใช่
นะครับ
โอ้โห
แล้วก็เหรียญนี้
จะดูพระเก่ง จะดูพระเก่งเข้ามาฝึกสายตาที่เพจสันขวานกันบ่อยๆพี่โอคุณ
ขอบคุณครับ
ถ้าแบบนี้ไม่ต้องส่องดูก็แท้ครับพี่ช่างเบียร์
นี่อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณดูอะไรไม่ได้ ผมให้คุณน่ะ ดูให้เป็นเหรียญบล็อกกระสาบ เหรียญที่ผลิตจากโรงกษาปณ์สิทธิการลักษณะงานเขาจะเป็นแบบเนี้ย นะ
อืม
หูเจาะจะเล็กๆ
อืม
นี่ นะห่วง มักจะรีเพราะห่วงของโรงกษาปณ์เนี่ยเขาเป็นห่วงที่เอาไว้แขวนเครื่องราช
อ๋อ
ถ้ารีแบบเนี้ยก็จะไม่ค่อยแกว่ง
ก็ไม่ให้ขยับใช่ไหมพี่ที่ทำไป
ใช่ ถ้าเกิดว่าผมมีเรื่องคลิปเกี่ยวกับเหรียญงานบล็อกโรงกษาปณ์ให้คุณดูแล้ว
อืม
นี่งานโรงกษาปณ์นะ
อืม
ดูให้เป็นเหรียญงานของโรงกษาปณ์ ก็แท้แล้ว เพราะว่า ไอคนทำเก๊ไม่สามารถจะเข้าไปใช้เครื่องมือเดียวกับโรงกษาปณ์สิทธิการได้ นะครับเดี๋ยวไม่เห็นภาพ เหรียญปูดีวัดเหนือไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วพี่เมื่อวาน
เมื่อวานก็ไปแล้ว
ใช่ปุรีวัดเหนือ
โอมีเหรียญบล็อกกษาปณ์มาไหมลูก แต่ถ้าเป็นแฟนเพจยุคแรกๆจะเข้าใจ
เนื้อเดียวนู่น เนื้อเดียวกันเลย
นะ
เนื้อทอง
แล้ว
เรียนกระสาบพี่
มีเหรียญกระสาบไหมน้องแยกไว้กล่องหนึ่งเอาไว้สอนนะไม่รู้อยู่ไหน
กระสาบสิกะ สวัสดีพี่ณัฐวุฒิจ้า
สวัสดีครับคือถ้ารู้ว่าเหรียญเนี้ยผลิตจากโรงกษาปณ์สิทธิการแล้วดูให้เป็นงานเหรียญโรงกษาปณ์สิทธิการ ก็แท้ นะก็แท้ก็เข้าใจง่าย
สวัสดีครับพี่ๆจากครอบครัวสันขวานสวัสดีพี่ยูบวรจ้า
มีใช่ไหม แม่หลานผมนี่มันผู้จัดการมรดกนี่มันโอเคจริงๆเลย
สวัสดีพี่ยุวรสวัสดีพี่ณัฐวุฒิครับ
มันหยิบชุดสอนมาแต่มันไม่ได้หยิบบล็อกลงกระสาบมาให้ผมนี่
สวัสดีพี่รัตพลเจริญผลสวัสดีครับพี่ชายพี่ณัฐวุฒิส่งดาวไว้100ดวง
ไอ้เจ้าโอนี่ไม่ใช่เหรียญบล็อกกระสาบ
ไม่ใช่
ไม่ถ้าเป็นเหรียญบล็อกกระสาบจะมี ปูโต๊ะ รุ่นแรก10ยางเหรียญ นะเดี๋ยวหา search Google ก็ได้ไอ้เจ้าโอน่าจะติดธุระ มีไหมมีเหรียญชินราชวัดเหนือไหม
ดูฮะ เหมือนจะเห็นอยู่ตรง
เหรียญปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นแรก ไปตรงภาพใครก็ ขออนุญาตด้วย
ผู้ดี ผู้ดี ใช่ไหม
ใช่ เห็นไหมอย่างปู่ดีวัดเหนือเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหมครับ
โอเค
เหรียญที่ผลิตจากโรงกษาปณ์สิทธิการ งานเขาจะ เรียบร้อย หูห่วงงานแกะ เนี่ยอย่างเงี้ยรู้เลยไม่ใช่ห่วงเดิม เห็นไหมถ้าห่วงเดิมมันจะรี อย่างเงี้ยพอเราห่วงใหม่มาใส่เราก็รู้เพราะห่วงเดิมจะรีแบบนี้ เห็นไหมตัวหนังสือ งานแกะของเขา มันจะเป็นฟอนต์แกะนะ CNC โอบล็อกลงงานกระสาบอยู่ไหนอะ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้มันชุดสอนมันไม่ใช่เหรียญบล็อกกระสาบลูก โน้ตจะแยกไว้เหรียญบล็อกกระสาบล้วนๆ
อยู่รถทราบ
นะตัวหนังสือหนังหาก็จะเหมือนเหรียญ ที่เราใช้กันน่ะเหรียญ50 ตังค์เหรียญบาทเหรียญ10อ่ะ เห็นไหมเนี่ย ตัวหนังสือนางหาเขาจะไม่ใช่งานแกะบล็อกสดจะเป็นงานวิ่ง ฟรอนต์ แบบเดียวกัน
เหรียญเจ้าคุณผลวัดหนังรุ่นแรกก็บอกกระซา
ใช่ใช่
อาจารย์กำลังจะถามเหมือนกันว่าเหรียญโกเพราะเงินมีกี่รุ่นครับทราบแค่มีเหรียญเล็กกับเหรียญใหญ่นะครับพี่ณัฐวุฒิ
ดูว่าผมยังฮะแป๊บเดียวนะรอก่อนนะครับแป๊บนึง
ยังไงไม่เข้าใจ
มีทั้งหมดกี่รุ่นพี่โก
0 6
โก
3 ที
อ่า
โอ้โกก็จะมี06 06เนี่ยถ้าเป็นบล็อกแรกเลยก็ผลิตจากโรงกษาป
อ่า อ่า
ถ้าเป็นงานโรงกษาปอะเล็กใหญ่อะจะเป็นบล็อกแรก
อืม
แล้วก็จะมามี09 จะมามี11
อืม อ่า อืม
นะครับแต่09กับ11เนี่ยไม่มีเหรียญเล็ก
อืม
มีแต่เหรียญใหญ่
อืม
ถ้า06เนี่ยจะมีเล็กกลางใหญ่เลย
อ่า มีกลางด้วย
กลางก็นี่ไง
อ๋อ
แต่ไม่ได้นั่งเต็มองค์
อืมอืมเออรู้
นี่นะครับก็จะมีเล็กกับใหญ่
อืม
นะแต่0911ก็จะมีใหญ่อย่างเดียว
อืม
แล้วก็จะมามี มูลนิธิ
อืม
ก็คือสร้างย้อน
อืม
ไม่ได้ใช้โรงกษาปผลิตละ
อืม อืม
ใช้โรงงานปกติผลิตก็จะไม่ใช่งานบล็อกกระสาบ
อืม ดูเหรียญพวกนี้
ขอบคุณ คำตอบชอบคำถาม
วันนี้เคลียร์งานเสร็จไวครับพี่โอคุณพี่ณัฐวุฒิ
ขอบคุณครับ
บอกกระสาบหลวงปู่โต๊ะอ้อเงินกระถินต้นอีกหลายหลวงพ่อใช้ลักษณะดูแทบจะเหมือนกันพี่ต่อวิโรจน์
เห็นไหม
อาสนะลอยนิยม
นี่ฟอนต์ตัวหนังสือเขาเนี่ยเห็นป่ะ มันจะไม่ใช่งานแกะสด
อืม เป็นเหลี่ยมๆเลย
เอามาหมดเลยลูกมาเนี่ยเห็นไหม คุณดูดิฟอนต์ตัวหนังสือเขาเนี่ยมันจะ
เออเหมือนกันหมดเลย เออ
คือเห็นให้ชิน
<laughs> อืม แล้วบล็อกนิยมเป็น06ใช่ไหมครับใช่ครับพี่
ใช่ครับก็ต้องเป็นตรงปี
06 ยัง แยกบล็อกเต็มกับบล็อกไม่เต็มอีก
แล้วแต่ เหรียญโก060911ถ้าพ่อเงินบล็อกแรกเป็นบล็อกกระสาบทั้งหมดที่หนึ่ง
เนี่ยดูให้เป็นงาน บล็อกกระสาบ ก็ เข้าใจง่าย
อาจารย์โอ๊ตของจริงครับมีให้ดูทุกบล็อกเลยสุดยอด ผมได้เหรียญเล็กแต่ชุบมาครับพี่บอยคนขับรถไฟฟ้า เหรียญชุบเหรียญเล็กชุบ
เนี่ยเห็นไหมงานลงกระสาบ พอเห็นบ่อยๆอ่ะ เราจะเริ่มเข้าใจเห็นไหมหลังหูก็จะเหมือนกันเลย
อืม ลักษณะเดียวกันเลย
แล้วห่วงวาจารีนะ
อืม อืม ห่วงมันจะตั้งขึ้นไหม เลลี มาเจาะที่เราองค์ เก็บสบายด้วย
เนี่ยเห็นบ่อยๆ
อืม
ให้ชิน
อืม
แล้วจะเข้าใจ
เหรียญทรงผนวกนั่งบัลลังก์ในหลวงร.9ก็ลงกระสาบผมได้ความรู้จากอาจารย์นี้แหละครับพี่ณัฐวุฒิ
เห็นไหมลักษณะเนื้องานเขา
อืม เหมือนกันหมด
ซึ่งจะแตกต่างจาก นะเหรียญที่ไม่ได้ผลิตจาก โรงกษาปณ์สิทธิการ อย่างเงี้ยเห็นไหม หูอะไรมันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม อื
เห็นไหม
ม
ตัวงานตัวอะไรเนี่ย
อืม
ฟอนต์ตัวหนังสือมันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
เนี่ยพอดูฟอนต์ของ งานลงกระสาบ นี่แล้วก็ดูฟอนต์ของเหรียญ ที่ไม่ใช่งานลงกระสาบ ต่างกันไหมเพื่อนๆ
ชัดเจนครับเหรียญทรงผนวดปี08
ทรงผนวดก็จะเป็นงานลงกระสาบ
ต่างกันชัดเจนเลยงานแกะสดกับงานกระสาบต่างกันครับ
โอ้แก่ทีลูก
โอ้โห ลักษณะโลหะก็ต่างกัน
เห็นไหม เนี่ยพอมีวางให้ดูอ่ะ นะสามเหรียญนี้กับเหรียญนี้
อืม
มันเหมือนเขียนมือกับพิมพ์ดีดอ่ะ
อืม
ผมใช้คำนี้ได้ไหม มันเหมือน ทำเอกสารโดยพิมพ์ดีดกับทำโดยเขียนมืออ่ะ
โลหะต่างกัน
ถามเพื่อนๆนึกภาพออกไหมครับถ้าผมใช้คำว่านะ ทำเอกสารโดยการเขียน กับการพิมพ์ดีด
การที่เกียนมันเอียงมันคดมันในนี้ได้ใช่ไหมพี่ธรรมชาติ
ใช่
ให้ตัวลึกตื้นหน้าบางได้ แต่กระสาบก็เป็นเท่ากันหมดเลย
อ่ะถ้าโอเคแล้วก็กดโอเคให้ด้วย เนี่ยวางเทียบจะรู้เลยว่าถ้าเป็นงานกระสาบเขาจะเป็นงานเฉพาะ หยิบมาเหรียญบล็อกกระสาบรู้เลยนี่ เห็นไหมอย่างเต่ารุ่นรวยๆอ่ะ
ใช่ใช่
แค่นี้แหละครับถ้าเป็นงานดูงานลงกระสาบเป็น
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย